ริงๆนี่ถ้าซื้อแล้วนะ
ทำไมถ้ามึงถูกรางวัลที่หนึ่งมึงจะทำอะไรซื้อที่แถวนี้
โอ้โห ใช่กูซื้อเที่ยวนี้หมดเลย
มึงจะทำนา
กูไม่ทำหรอก
ทำสวน
ปุ๋ยแพงยาก็แพง
ทำไร่
กูไม่ทำหรอกกูไม่เข้าใจเรื่องนั้น
แล้วมึงจะทำอะไร
กูจะขุดบ่อเลี้ยงกุ้งไว้
ที่ เนี่ยที่ทั้งอำเภอเนี่ยมึงจะทำอะไร
กูจะขุดบ่อเลี้ยงกุ้งให้ใครก็ไม่รู้มาก่อนละ
โอ้โหมึงนี่ร้ายจริง
ขอบคุณพี่นะครับ
ให้มึงกูก็ต้องไปด้วย
รุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ10 ใบนี้เนี่ยก็ดูนะชุดใหญ่เลยชุดใหญ่10 ใบเลยก็ดูนะ
เอาเหลือไปไว้ไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ ขอบคุณ นี่
อะไร
กูแน่นอนกูเลี้ยงกุ้งโอ้โหกุ้งตรงนี้ราคาแพง
โอ้เลี้ยงกุ้ง
อ่ะ
ไอ้หมอน
ทำไมเม่น
มึงเลี้ยงกุ้งกูไม่ได้แช่งมึงนะ
ทำไม
กุ้งตายซะบ่อนะมึงเจ๊งนะเฮ้ย
ปากหมา
และอากาศไม่ดีด้วยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวกุ้งตายง่ายนะ
เฮ้ย มันต้องมีวิธีดูแลเว้ย
กูนี่เป็นเรือทะยานเลี้ยงกุ้งหรอก
ทำไม
แต่กูก็มีหัวเกษตรกรเหมือนกัน
แน่
นี่กูถึงจะได้น้อยกว่ามึงแต่กูก็จะเสี่ยง
แล้วทำไม เสียง
5 ใบก็ยังดี
อ๋อ
เดี๋ยวถือถ้า5 ใบถูกรางวัลที่หนึ่งนะไอ้หมอน
ไอ้เม่นมึงทำอะไร
จะว่าไอ้เม่นไม่บอก
มึงทำอะไร
กูไม่ขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง กูจะเลี้ยงเป็ดไร่ทุ่ง
แน่
อ้าว
ความคิดมึงดีว่ะ
ตอนนี้ถูกมาซื้อเป็ดจะหมดแล้วไม่มีซื้อรถ
มึงซื้อกี่ตัววะ
แสน 200,000เลย
200,000 ตัว
ซื้อ 200,000 เลย
โอ้โห แล้วเวลามันไข่เนี่ยวันหนึ่ง200,000 ลูกลูกละ4 บาทนะมึงคิดเงินถูกไหมเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่ารวยไม่ใช่น้อยแต่กูไม่
เฮ้ย แล้วมึงจะไล่ยังไงมากมายนะเป็ดมึงจะไล่ไหวแล้วมึงจะไล่ยังไง
โอ้โหเป็ดแค่กูยกมือมันก็ไปแล้ว
ไงล่ะ
อ้าวนี่มันเหนืองธงเนี่ย
โอ้มึงมีธงโบกเว้ย
แต่กูไม่มีรถบรรทุกเป็ดกูก็ต้องมาอาศัยเลี้ยงในบ่อกุ้งมึงนี่แหละ
ไม่ได้มึงอะพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็โหมึงไม่เห็นใจเพื่อนลงทุนตั้งเยอะมึงจะเอาเป็ดมาเลี้ยงในบ่อกุ้งกู
อ้าวก็กูจะเลี้ยงที่ไหนแล้วตอนนี้เขายังไม่ได้ทำนา
มึงก็ไปอำเภอโน่นละบัวหลวงบัวหลวงโน่น
ไปลาดบัวหลวงไงกูไม่มีรถบรรทุกกูต้องเดินไล่ทุ่ง
ลาดหลุมกล้องหลุมแก้วนาติดกันเนี่ยมึงจะมาเลี้ยงอะไรนี่ที่อำเภอเมืองกูซื้อกูเลี้ยงกุ้งแล้ว
ก็เลี้ยงกุ้งก็ดีเนี่ยอาหารเลยวิตามินเลยกุ้งมึงอาหาร
กูลงทุนแล้วมึงจะเอาเป็ดมากินกุ้งกูมาถูกหรือไงเล่า
อ้าวกูลงทุนเป็ดแล้วกูจะไปเลี้ยงที่ไหนเล่า
มึงก็ไล่ไปที่เป็ดมึงเดินได้
ไล่ไม่ไหวอะสิวะ
แล้วบอกกูเดินได้หรือไงแล้วเป็ดมึงเดินได้มึงไล่ไปสิ
มึงควบไปกูกินกุ้งมึงก็กุ้งหนีไปกุ้ง
มึงพูดอย่างนี้มึงหาเรื่องกูไอ้เม่นมึงหาเรื่องกูใช่ไหม
ยุ่งแล้ววุ่นวายแล้วเจ้าของเป็ดกับเจ้าของกุ้งตีกัน
มึงหาเรื่องกูละไอ้เม่น หาเรื่องกูเหรอไอ้เม่นมึงหาเรื่องกูละไอ้ระยำไอ้ระยำมึงหาเรื่องกูเหรอ
ไอ้มอน ไอ้มอน
ไอ้ระยำมึงหาเรื่องกูใช่ไหมไอ้เม่นมึงหาเรื่องกูใช่ไหม
ไอ้เหี้ยวะ
มึ งเอามึงพูดทำไมนะมึงพูดไปเลยนะ มาเลยนะ
เดี๋ยวจะไปอำเภอ
ไปไหม
จะมาหาแจ้งที่นายอำเภอ
มึงจะจ้างไหม
มึงจอมเจ้าของเป็ด
กูจะซ้อมมึงอีกถ้ามึงไม่เอามึงรีบเลยนะมึงจัดการแล้วมึงจะทำแบบนี้มึงเห็นแก่ตัวนี่วะ
เห็นตัวไง
มึงเห็นแก่ตัวสิมึงจะเอากุ้งมากินเป็ดกูเนี่ย
เอากุ้ง
มึงจะเอาเป็ดมากินกุ้งกูอะ
มึงไม่ให้กินก็มึงก็ยกหนีไปดิวะ
ยกได้หรือไงแล้วไอ้ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าใครผิดท่านตอบที่ว่าใครผิดผมผิดแล้วมันผิด
เอาสมั่งไอ้จิ๊บหายซ้อมกูจังเลย
กูเอาปากกาตีมึงอะแล้วมึงเอาขอตีกูทำไม
มันไม่ติดว่ากูจะล่วงล่องซะแล้วเนี่ย เวรกรรมมันทำกันยังไงวะ เดี๋ยวไอ้
กูเอากลางๆตีมึงมึงเอาขอบตีกูเนี่ย กูมึนหัวแล้วถ้าหัวกูโนไปว่างไงเนี่ย
งั้นมันไม่รู้สึก ไอ้หมอน
ทำไม
เดี๋ยวแล้วมึงซ้อมกูเนี่ย
หนอจะไปฟ้อง นายอำเภอ
เดี๋ยว
ซ้อมสิมึง
เดี๋ยวมึงซ้อมกูเนี่ย
ทำกูเป็นกูขาดทุนไหมเล่า
มึงซื้อหรือยังหวยอ่ะ
ไอ้แม่
มึงถูกหรือยังหวยอ่ะ
หวยออกวันไหนวะ
วันที่16นั่นวันที่1
แล้วเลขที่มึงบอกเมื่อกี้เลขอะไร
120
ไอ้เวนกูยังไม่ถามแม่ค้าแล้วว่ามีหรือเปล่า
ไอ้เจ๊ผายังไม่ทันถูกเลยซ้อมกูเลย
ขอโทษเพื่อนโอ้ตีซะแขนรีบไปข้างเลย
กูรีบเอง ไอ้เวน
โอ้ย
ของกูเปล่าวะ
ของกู อาชีพเก่าเหอะมึงกับกูอะ
กูคงไปไม่ไหว
ขึ้นต้นมะม่วงเก็บมะม่วงขายรับจ้างเขา
นั่นแหละ
วันนี้อย่าเอาเปรียบนะ
ทำไม
มึงให้กูเก็บมั่งมึงขึ้นมั่งเหอะ
เอาไอ้มา
มึงขึ้นมั่งให้กูเก็บมั่ง
มึง
กูขึ้นทุกวันเลย
มึงขึ้นมึงพูดแล้วมึงคิดมาจะให้กูขึ้นมะม่วงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เวนกูมีมือเกาะกิ่งเหรอ มึงอะขึ้นแล้วกูคนเก็บไปหาน้องสาวมึงบอกให้หุงข้าวจะเช้าไปส่งจะเช้าเลยวันนี้ หิวเป็นปกติ
ไม่ควร
น่ากลัวจะโดนซ้อมมากูเนี่ย
พบกับคนแขนรีบเสียเปรียบมันตลอด มันก็นั่งอยู่ข้างล่างสบายเราต้องปีนขึ้นไปเดี๋ยวจะแกล้งปีนตกมาให้แขนรีบอย่างมันมั่งและมันจะได้ไม่เอาเปรียบเรา
สาธุขอให้จริงเถอะ
<laughs>